ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เนลล่าและโจเนี่ยเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่เมื่อครั้งหนึ่งเขาได้โกหกเธอ เธอจึงหันไปใช้ เอ ไอ เพื่อแก้เหงา และก็ลบเขาออกจากชีวิตของเธอ จนกระทั่ง เอ ไอ ดังกล่าวเหมือนกับคนที่มีชีวิตจริงๆนะครับมาควบคุมเธอ และทีนี้เธอจะทำอย่างไรต่อไปกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า ซี ที อาร์ แอล ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดเรื่องด้วยตัวเอกของเรื่องนะฮะก็คือโจและเนลล่า ทั้งสองคนเนี่ยพบกันครั้งแรกในงานเทศกาลวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัย ทั้งสองคนก็มีความผูกพันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเห็นนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้น และทั้งสองคนก็ได้เริ่มสร้างช่องโซเชียลมีเดียนะฮะที่มีชื่อเรื่องว่า Enjoy ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้โพสต์วิดีโอแนวตลกๆและโรแมนติก ซึ่งโจเนี่ยเป็นผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีนะครับ เขาก็เลยเข้าใจเรื่องโซเชียลมีเดียเป็นอย่างดี และเขาทำให้คลิปวิดีโอที่เขาลงไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างชำนาญ ส่งผลให้โซเชียลมีเดียของทั้งคู่เนี่ยเต็มไปด้วยผู้ติดตามนับล้านนะครับที่เพลิดเพลินกับเนื้อหาของพวกเขา และนอกจากนี้นะครับอิทธิพลของทั้งคู่เนี่ยยังเติบโตมากขึ้นผ่านข้อตกลงและความร่วมมือของแบรนด์ดังๆด้วย มันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีรายได้มหาศาลนะครับนำไปสู่การซื้ออพาร์ตเมนต์ในมุมไบ เย็นวันหนึ่งนะครับเนลล่าก็ถ่ายทอดสดทางโซเชียลมีเดียของทั้งคู่นะครับ และก็ประกาศว่าคืนนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ ห้า ปีของเธอและโจ เธอกำลังไปเซอร์ไพรส์โจนะครับ และเธอก็บอกว่าโจเนี่ยกำลังประชุมกับเพื่อนสายเทคโนโลยีด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โจไม่รู้เรื่องการถ่ายทอดสดเลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยได้ปิดการแจ้งเตือนของโจทั้งหมดไปแล้ว เนลล่าที่ตื่นเต้นกำลังติดตามตำแหน่งของโจนะครับ และก็กำลังจะไปเซอร์ไพรส์โจถึงที่ร้านเร็วๆนี้ เมื่อเธอมาถึงที่ร้านอาหารนะครับ ช่างภาพของเธอเนี่ยก็ถ่ายภาพทั้งหมดไว้เป็นการถ่ายทอดสด แต่ที่น่าประหลาดใจคือแทนที่จะเห็นโจอยู่กับเพื่อนนักเทคโนโลยีด้วยกัน กลับกลายเป็นว่าเธอเห็นเขากำลังจูบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งในมุมห้อง เรื่องนี้ทำให้หัวใจของเนลล่าเนี่ยแทบแตกสลายนะครับ และเธอก็เกิดอาการโกรธอย่างรุนแรง เธอก็เข้าไปโจมตีผู้หญิงคนนั้นอย่างรุนแรงนะครับ ในระหว่างที่เกิดเหตุความโกลาหลนั้นเนี่ย เธอไม่ได้สังเกตว่ากล้องของเธอกำลังเปิดถ่ายทอดสดอยู่ และก็มีคนจำนวนมากมายกำลังรับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้ด้วย ในที่สุดเนลล่าก็นึกขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ปิดมัน แต่ก็สายเกินไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ของเธอเนี่ยได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ในช่วงเวลาหลายวันต่อมานะครับ เนลล่าก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาของเหล่า เอฟ ซี ในโซเชียลมีเดียอย่างหนัก และทุกคนต่างก็ล้อเลียนการระเบิดอารมณ์ของเธอด้วยที่เธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แทนที่จะกล่าวหาว่าโจเนี่ยเป็นคนหักหลังความรักของเธอนะครับ แต่ผู้คนกลับล้อเลียนเธอเพราะว่าปฏิกิริยาตอบสนองของเธอ บางคนถึงขั้นว่าเธอเนี่ยเป็นคนชอบเรียกร้องความสนใจกันเลยทีเดียว และ เอฟ ซี ส่วนใหญ่เนี่ยต่างก็เห็นดีด้วย